ตึ๊ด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 
จอครับขอใช้ไวเลสด้วยหน่อยครับ
ตึ๊ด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 ห้าหกเจ็ดโกตึ๊ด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 ตึ๊
เอ๊ะข้างๆใช่ไหมครับ
ดห้า ถูกอย่างนี้
โอเคนะครับ
ไปได้เออ ขอบคุณครับ
เชิญครับ พี่จอยออกเลยนะครับ
เอาใหม่ใหม่ต้นใหม่ต้นมานี่ก่อนมาตอนอีสานก่อน นั่นนั่นนั่นอีสานร้องว่าอะไรท่อนผู้หญิงอะ
ฉันฉันยามาจะเออเนี่ยเออเออนั่นนั่นเจ้าคนสูงคอยเสียเจ้าเราอ๋ออ๋อ
เออ เจ้าอันเนี้ยสองทีต้นแบบเหมือนกันแล้วตบ
ด้านนี้ครับ
ด้านนี้ด้านนี้ก่อน มา แล้วไม่ไม่ไม่ต้นตบมือเฉยๆแล้วก็แค่แบบ แล้วก็เปลี่ยนมา ฝั่งหนึ่งหนึ่งสองสามแอด มาข้างหนึ่งแล้วมาข้างนี้
เดินยังไงอะครูวิ่งเลย
แค่แค่นี้แค่นี้
อ๋อ
แค่แบบชะโงก
แล้วอยู่หน้าอยู่ข้างหลังครับ
อยู่ข้าง
ข้างๆอ๋อ
เออหนึ่งสองสามดื้อ ต้นต้นอย่างนี้แต่กูทำเป็นต้นให้ดูต้นต้นเป็นผู้หญิงกูจะแบบ แค่อย่างนี้เองใจป้าเจ้าชู้อ่ะ เพื่อนจะเรียกมาตอนที่ท่อนที่ต้นร้องเสร็จไปต้นไป เออแค่นั้นแค่นั้นไม่แค่สองที แล้วเสร็จแล้วเขาจะเห่าฟ้าผ่าเขาทำท่านี้แล้วเราไม่ได้ต้นแล้วต้นจะมาหาต้นจะมาหาเอาออกมา เปรี้ยงมันจะบอกฟ้าผ่า
อ๋อ
แล้วก็
ฟ้าผ่าตา
เออแล้วก็คีโฮเบเบ คีโฮตาลาลา ต้นเล่นพวกเนี้ยเอาเล่นหน้าเอาคีโฮเบเบ คีโฮตาลาลาแต่แดนเซอร์เขาจะเต้นแบบ อย่างนี้เลยไม่ต้องห่วงต้นแค่แบบเป็นนักร้องเราแบบ เบเบ คีโฮแต่ต้องมี eye contact ระหว่างคู่ นิดนึง แล้วก็ให้คนดูอันคือ entertainer ฝึกละ เข้าใจป้ามันจะสนุก ต้นจะต้องมี relationship ระหว่างแต่ละ part ให้เนียนถ้าได้ยากสุด แต่เนี่ยค่อยแล้วทำได้ไหมเนี่ย อ่ะมาหนึ่งสองสามไป ต้นแนบนิดกว่านี้นิดนึงหนึ่งสองสามแอด เออตามคำเสร็จแล้วไป ฟ้าผ่ามานี่เออเปรี้ยงต้องกล้าเล่นนะเข้าใจปะ เปรี้ยงคีโฮเบเบ คีโฮตาลาลาคีโฮเบเบ คีโฮตาลาลาคีโฮเบเบ คีโฮตาลาลาคีโมเบเบอ่า
ตรงนี้ต้องหันทางเดียวกันป่ะครับ
ไม่ต้อง
ยังไงก็ได้
ฟรีต้นจบอะไรก็ได้ อ่าแล้วแล้วก็จะผ่าน ต้นก็ไปทางนู้น
ไปทางภาคเหนือ
ถ้าเหนือจะโค้ดรอแบบหันหลังรอเลยนะ ไอ้นอนนั่นต้นก็ร้องมาแล้วเดินทางมา เวทีฝั่งนี้ แล้วต้นก็ผู้หญิงจะร้อง เดือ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 ใจอ่ะตอนนี้ต้นดูนะต้นก้าวขาซ้ายก่อน
เดี๋ยวคนละใจ
หนึ่งสองสามสี่เดินห้าหกเจ็ด
อ๋ออันนี้ก็มองอะไรนะครับ
มองกินหนักหนึ่งสองสามไปหนึ่งสามแอนห้าหกเจ็ดคราวนี้ทำมือจับจับนี่ จับไม่ต้นจับจับทางนี้อ่ะนี่จับ
อ๋อ
แล้วก็เป็น
จับแล้วก็เดินไปด้วย
ตอนแรกยังไม่จับนะตอนแรกแบบผู้หญิงก็จะอย่างนี้หนึ่งสองสามไปหนึ่ง เดิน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 หนึ่ง สลับ แค่นี้ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งเข้าใจปะแล้วก็
อ๋อ
แล้วต้นก็จะมาอีก จะมาหาผู้หญิงอีกนี่ก็แบบ ไปแล้วก็ฮิจูเบะต่อเลยโอเคปะทำไม นี่คือ relationship ความยากของต้นคือแค่นี้แหละไม่ได้อะไรเลยนอกนั้นฟรีหมดหนึ่งสองสามโต๊ะ จับ ดี เปรี้ยงคิจูเบเบ คิจูตาลาลาเล่นกับเขาด้วยนะ เราจะชี้ คราวนี้อา อาต้นทำแบบนี้ แล้วจะมากอดเขาหนึ่งสองสามอา ผู้หญิงจะเข้าไปแล้วต้นก็โค้งเวทีตัวยูต้นเดินมาฝั่งนี้เพื่อจะไปใต้หน้า commentator งงปะ
อ๋อ
คือตอนแรกอยู่ center
มันจะมีที่ให้หมุนใช่ไหมครับ
มีดินี่อันนี้หน้าแบนนะ เปิดตัวหน้า center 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 แล้วเราก็ไป left
ที่สามไป
ใช่ไปข้างซ้ายซ้ายเสร็จไปด้านขวาแล้วขวาเสร็จต้นก็แค่เนี้ย
ตรงนี้
แล้วเอาผู้หญิงหายไปไหนละไปพาดมือต่อติดแล้วก็เดินลงไป แบบแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะเดินตัวยูฝั่งนี้เดินมาข้างหน้า ใต้จะโพสแบบ รอสุดฤทธิ์นะ ต้นมา สลังเขา
ผีไม่ใช่เป็นคนที่แรงไปด้วยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้หกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียว
เออ เออ เริ่มแรกพี่ต้นเป็นอย่างเงี้ยแบบพี่บอกมาบอกฝั่งนี้หนึ่งสองสามไป
ผีไม่ใช่เป็นคนที่แรงไปเรื่อยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้หก
เออแบบนี้เลยนะเป็นหุ่นยนต์ขอตรงนี้เป็นหุ่นยนต์เป็นหนังลุงหนึ่งสองสามไป
ผีไม่ใช่เป็นคนที่แรงไปด้วยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้หกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวทำไมจะเป็นเสื้อคลิงทำไมจะเป็นหนึ่งผีเสื้อ
พี่ไม่ต้องมาอ้างอย่างนี้นะแล้วต้นเดินมาฝั่งนี้ พี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้ไม่ไม่ไม่ซ้อนหลังนิดนึงนะพี่ไม่ต้องมาอ้างเรื่องต้นมาจับเนี่ยรักกันฉับฉับ
อ๋อ
ใช่ปะ
ถ้ารักกันพี่ก็แรงมันฉับฉับพี่ตับพี่
และอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
เชื่อพี่นะน้องเอ้ยมันร้อย
เดืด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  ฉับฉับ
ฉับฉับพี่ตับพี่
ต้นต้นทำท่านี้ดี ต้นต้นไหนจะต้องเป็นคนจับฉับฉับอีตะอีอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือแบบ อย่างเงี้ยเข้าใจปะ แต่เดี๋ยวครูทำเอาใหม่ฉับ
เด่น เราต้องจับจับไงครับ
ฉับเลย จับข้อมือฉับฉับ อย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อ๋อโอเค
ต้นแบบแค่เนี้ย
เราเชื่อเราต้องเชื่อพี่แต่น้องเอ้ยมันร้อยมากเลยนะเฮ้ย
เออเนี่ยที่ตัดพี่สติ เข้าใจยังเธอเธอก็ต้องอย่างนี้ต่อนะคือเนี่ยแค่เนี้ยถ้าต้นทำได้สำเร็จแล้วก็อันนี้หันหน้ามาหากันก่อน ขี้โฮตาลาลาขี้ตอบไม่รู้
แล้วค่อยหาคนดู
ใช่ ขี้โฮเบเบจะกอดเขาแบบนี้สองมือกอดเลย
เขาจะอยู่ข้างหน้าเหรอ
อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่คู่กัน ไม่ไม่ไม่กอดยังไงกอดบน อย่างนี้
อ๋อ
เข้าใจยังต้นต้องอย่าขืนนะต้นอย่างเงี้ยเข้าใจ
ได้ได้ได้
feel ปะเดี๋ยวเราจะชินเอาใหม่ ทีละเอาตั้งแต่ขี้ฮกใหม่นะ อ่ะต้นมาหนึ่งสอง go ไป เฮ้ยขี้ฮก
ที่หกนี่เหรอ
ขี้ฮกใต้ก่อนใต้ก่อน
อ่ะตายเออตายตายตายเอาใหม่
หนึ่งสองสามไป
พี่เอ้ยต้องอยู่ตรงนี้แล้วค่อย
ต้นทางไหนใช่
อย่างนี้ โอเคหนึ่งสองสามพี่ไม่ใช่เป็นคนที่แรงไปเรื่อยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้หกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวเธอไม่ใช่เป็นเสื้อขี้ลิงเธอไม่ใช่เป็นมึงขี้เสื้อ ปึ๊บ
เธอท่องได้ไงวะ
ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ
ใช่ เดี๋ยวทำให้ใหม่แป๊บนึง เอาใหม่หนึ่งสอง go ไป
พี่ไม่ใช่เป็นคนที่แรงไปเรื่อยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้หกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวเธอไม่ใช่เป็นเสื้อขี้ลิงเธอไม่ใช่เป็นมึงขี้เสื้อ
จับนี้ อกอกแค่นี้ เอาอกมาหาเขาหนึ่งสองสามไป นี่อย่างนี้ เออเข้าใจยังต้นทำเลยอกเหมือนกันเหมือนที่ครูสอนเมื่อกี้แต่ทำแค่นี้ไป
อ๋อ
เออเข้าใจยัง มันจะมันเขาจะผลักแล้วก็ต้นเดินมาทางนี้ ผีมันจะสับแล้วก็เรื่อยๆเขาจะบ่นอยู่แล้วแล้วก็ฉับฉับ ต้นดูนะทำมือต้นต้องเอาคอไว้ตรงเนี้ยแล้วสไลด์มาเป็น slope อะ ฉับ เออแล้วมองเขาอย่างนี้เลยนะ
เออมันร้อยมากเลยนะ
เข้าใจยังอืมตึ๊
อยากซ้อมกับพี่เขาอะเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเนี่ยเหมือนกันแล้วเดี๋ยว มาพีมต่อมาเนี่ยเช่นจะสับฉับ อีตะอี
เชื่อพี่น้องเอ้ยมันร้อยมากเลยนะเออ
คี เออคีโฮเบเบอะคีโฮตาลาลา เบเบ คีโฮตาลาลาอืม โอเค เอาตั้งแต่นี้
ที่ตัวเหรอครู
คิดตัวหนึ่งผู้หญิงจะมาตัวเองมาทางนี้ก่อนหนึ่งสองสามไป ไม่ มันจะร้องผู้หญิงจะร้องไม่ใช่คิดตัว
อ๋อ
อ่ะแล้วร้องอะไรอ่ะ
เจ้าคนกรุง
เออหนึ่งสองโก
โอเค เจ้าคนกรุงคอยสิยานเจ้าเออละอ้ออขอให้พี่ตาย
ฟ้าจะเดอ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 
ฟ้าตาตายว่าไอ้คนละ
เบเบ ตาลาลา เบเบอ่ะคิดตัวตาลาลา คิดตัวตาลาลา คิโมเบเบอาเก็บอาให้ได้นะ เออแล้วก็ไป
เดินเดินฮักปี้จะคำบอลลูเราใช่ไหมเร็วอย่างนี้เลยครับ
เออ เร็วมันก็พอดีกันเดินทัน
จะคำบอลลู
เดิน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 ใจนะแม่เอ้ยเธอจะเดินมาทางนี้พอดี
นะ เออ อ๋อจะเป็น ฝึกฮักปี้คือคำบอลลูรอฮักเจ้าพลวันทลินรอฮักหนักเนื้อไผ่ฮักจะหนักแม่เอ้ย
เออเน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 เออยังยังยังกูผิดกูผิดกูผิดหนึ่งสองสามเดิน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 
เอา ที่ยังคงเดียวคนละใจกุชชี่ปลาดา
เดือดใจเดือดใจนะคิจุเบเบคิจุตาลาลา เออ อ่าไง เออ ต้องอย่างนี้เลยนะแบบอย่างเงี้ยโทษสมมติต้นเป็นผู้หญิงนะ จับไม่โดนเลยนะ กวาดเลยนะ เป็นเคเตอร์เบาๆ เข้าใจปะอ่า แล้วก็เดิน แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ ไม่มีอะไร
อันนี้ก็ฟรีไปเลยใช่ไหมครับ
ฟรีเลย ไม่สนุกอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลย และเก็บตาลาลาแค่นั้นเอง ขอฟินตาลาลา เสร็จแล้วปุ๊บ ไป
ผีไม่ใช่เป็นคนที่แรงไปด้วยนี่ผีเป็นคนพูดความจริงผีเป็นคนไม่ขี้โม้ถ้าไม่ใช่เป็นเสื้อที่ดีทำไมที่เป็นคนขี้เสื้อ
พี่ไม่ต้องมาอ้างที่อัสอังเลยเลยเจฉับฉับพี่ตัดอี เออ พี่
โอ้เร็วเหมือนกันนะเนี่ยไม่เร็วเหมือนกันนะ
เออ เร็วแต่เป๊ะ ผู้หญิงเขาร้องยาวกว่านี้นิดนึงอ่ะครูร้องไม่เป็นอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลย
อันนี้ครับ
แต่แรกนะ หันหลังเลย หันหน้าเลย ไปหนึ่งสองสาม
เจ้าคนคงคนสิยานเจ้าหลอก งั้นสาบานให้พี่ฟ้าผ่าตา
ฮักพี่คือคำว่าลวงหลอกฮักเจ้าละวันน้องลิ้นหัวฮักนักเนื้อผายฮักจัดนักแม่เอ๋ย
ทำน้องให้ยังดำได้เจียวน้องไม่อยากคงเกี่ยวข้างในใจ น้องจะอยากจะได้ใจแต่ชา
เสียง
พี่ไม่ใช่เป็นคนที่แรงไปเรื่องนี้พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้งก
ผีไม่ต้องอ่างลิงอ่างเสื้อหรอกไม่ต้องอ่างเสื้ออ่างลิงถ้ารักกันจริงก็แลกให้มันชัดๆที่ตาผี
ร้อย
ตาลาลา เบเบ้ ตาลาลา เบเบ้
ร้อนนะ
ตาลาลา เบเบ้อา
หายน้อง โอเคป่ะ ไม่มีอะไรจบก็โพสตรงนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสามภาคมาเอง เข้าใจป่ะ continue ให้ได้เดินทางเหมือนกัน ถึงจะสนุก มีตรงไหนถามไหมตรงนี้พี่ขอสี่ที หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ แล้วต้นพยายามแบบว่านะสมมติต้นผู้หญิงนะครูจะแบบ แบบ อย่างเงี้ยเหมือนแบบ เขาเรียกว่าจิกหญิงอะแบบทุกภาคอะทัวให้ได้ให้เนียนอ่ะ หนึ่งสองโกไป ฟ้าผ่า มา <coughs> มือมาเลยก็ได้มือมาจับนี่เลย แล้วก็ต่อ เข้ามาหา คิดตัวเบเบอ่ะคิดตัวตาลาลา เบเบอ่ะคิดตัวตาลาลาคิโมเบเบอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ด
ฮักพี่สกาวอลลุ่มรอฮักเจ้าละวันต้องริมรอฮักนักเนื้อไผ่ฮักจัดนักแม่
แม่เอ้ยเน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 
ชีบาได้
เอาอย่างนั้นเลย
ได้ได้
คิจุเบเบคิจุตาลาลา
อ๋อยัง
อ่ะ เออแล้วต่อ เออ เข้าใจป่ะเสร็จแล้วมา เขาจะเดินแบบมาปึ๊บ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  ต้นมาหนึ่งสองสามไป
พี่ไม่ใช่คนที่แรงไปด้วยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้นกพี่เป็นคนหนักเดียวใจเดียวทำจริงเหมือนเสื้อที่ลิงทำจริงเหมือนขี้เสื้อ
พี่ไม่ต้องมาอ้างถึงเสื้อ
พี่เสื้อต้องอ้างเสื้อพี่น่ารักกันจริงก็ได้
ฉับฉับไปดึง
เชื่อพี่น้องเอ้ยมันร้อยมากเลยนะเฮ้ย
เออแล้วก็ ต้นมาหาผู้หญิงต้นมานี่ คนดู เข้า center เข้าใจยัง เออแค่นั้นแหละ เอาอยู่แล้วก็ตอนจบแฟนจ้าเหมือนเดิมตาลาลา ใช่ ใช่ตาลาลาตาลาลาเสร็จปุ๊บ จบก็ บึ้มแค่นั้นเองเก็บจังหวะจบ ปึ้ม
เออ
ปึ้ม เออผู้หญิงก็จะสามภาคแล้วก็ เราจะมีแก๊งผู้ชายเป็น เป็นคนนำทาง เข้าใจป่ะ
อลังมากเลยหลายคนมาก สุดยอดอ่ะ
ครูต้องพรุ่งนี้ ต้องเป็นต้นเพื่อไปต่อแดนเซอร์ออกไหมต้องสลับต้องต้องงงแน่เลยแต่ไม่เป็นไรหรอกได้ได้อยู่เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
เจ้าคนกรุงคนสิยานเจ้าหลอก งั้นสาบานให้พี่ฟ้าผ่าตา
ฮักพี่เป็นคำบอลลูนฮักเจ้าพลวันของเป็น ฮักนักแม่ไผ่ฮักจักนักแม่เอ๋ย
คำลูกให้ยังได้ไม่เจียวนึกว่าอยากคงเกี่ยวข้างในใจ เราจะยากก็ได้ใจแต่ชา
พี่เป็นคนที่แรงไปด้วยนี่พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนในกินของจริงเป็นคนดักเดียวแต่เดียวทำจริงเสื้อ
ผีไม่ต้องอ่างลิงอ่างเสื้อหรอกไม่ต้องอ่างเสื้ออ่างลิงถ้ารักกันจริงก็แลกให้มันชัดๆที่ตาผี
ร้อยมาเลยนะเฮ้ย
ต้น กุ้งโอเคป่ะเอาเอาใต้
แค่นี้จะลืมอ่ะครูขี้ฮกอ่ะ ไปหน้า หมุนแล้วก็ไปหน้าใช่ป่ะ
ใช่หนึ่งสองสามไป ต้นจะเป็น โป๊ะขวาก่อน ถูก กลับดิกลับเลย หน้า โอเคเอาใหม่ หนึ่งโอเคป่ะเอามัน อันหนึ่งสองสามไป กลับ ไป พอดีกันเห็นไหมถ้าผิดเราจะไม่พร้อมกันถ้าถูกมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะขาจะตรงกันเอาใหม่หนึ่งสองโก้ reverse กลับ อ่า อ่า เขาจะยัง เต้นต่อแล้วก็จะมาสี่ภาคสามภาคแล้วก็ อ่ะคนใต้แค่แค่ใต้แล้วก็ พักแป๊บหนึ่ง อุ้ยใช้พลังเยอะเนอะ
มาก
แต่มัน ต้นทำเนี้ยบๆเดี๋ยวเราต้องมาเอาที่หนัก
ผีไม่ต้องอ่างลิงอ่างเสื้อหรอกไม่ต้องอ่างเสื้ออ่างลิงถ้ารักกันจริงก็แลกให้มันชัดๆที่จับผี
ไม่เป็นร้อยมาเลยนะเฮ้ย
เอาไง
ผีไม่ต้องอ่างลิงอ่างเสื้อหรอกไม่ต้องอ่างเสื้ออ่างลิงถ้ารักกันจริงก็แลกให้มันชัดๆที่จับผี
ร้อยมาเลยนะเฮ้ย
ขวาก่อน ต้นจำไว้ว่าก้าวขวาก่อน เข้าใจยัง
ก้าวขวามือวนไปขวาใช่ป่ะครับ
ถูกต้องหนึ่งสองโก้ คีโฮเบเบอะคีโฮตาลาลารีเบิร์ดเดเดอะ ดืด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  ดืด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  เบเบ อ่าอย่างนี้เลยนะแล้วหลุด acting ด้วยเราต้องใส่ acting มาหายใจลึกๆกินน้ำก่อน สุดฤทธิ์ไหม จบแล้วนะ ต้นคิดว่า เวทีนี้เป็นของต้น ต้นเอาคนดูให้อยู่ วันนี้ไม่ถึงคนดูอ่ะ ผิด